รั่วเลยอยู่ดีจับเฉยเลยรั่วเลย รั่วเลย อ่ะ
ไฟแดงนะครับ
อะไร
แจ้งข้อกล่าวหา
อะไร ฝ่าไฟแดงอะไรไฟเขียวแล้วครับ
ฝ่าไฟแดงแยกติวานนท์
อ่ะ
เออนั่นแหละถ่ายเลยเอาลงโซเชียลด้วยมาผมดูตัวมาผมจะดูตัว
อ่ะ ผมผมผมรีบทำงานครับ ผมรีบทำงานครับพี่
มานี่ผมจะดูตัวอย่าคิดว่าตัวเองทำถูก
ไม่ใช่พี่ผมรีบไปทำงาน
เออนี่คุณดูไหมล่ะไฟแดงเห็นไฟแดงไหม
พี่ก็รู้ผม ไม่มันเหลือสองนาทีแล้วพี่สองวิ
สองวิอะไร
อะไรนะอะไรนะ
สองวิอะไร
เมื่อกี้พูดอะไรนะ
สองวิอะไร
อ้าวเมื่อกี้เมื่อกี้ด่าไม่ใช่เหรอ
มามามานี่
เมื่อกี้ด่าไม่ใช่เหรอคุยกับคุยกับประชาชนดีๆหน่อยดี
ได้ได้ผมจัดให้เต็มที่มานี่
คุยดีหน่อยผมผมรีบไปทำงานพี่ผมตื่นสายบ้านผมมีคนตายผมรีบไปทำงาน
อ่าคลิปนี้มาคุณบุ๊คคุณปุ้ยคุณอยู่ทีมไหนบอกดิฉันมาเลยแล้วเดี๋ยวดิฉันจะเล่าต่อ
ครับ ครับ โอ้โฮ คลิปสั้น ๆ นี้มันตัดสินอะไรได้บ้างคุณ ผมเลยไม่กล้าอยู่ทีมไหนเลยเนี่ย
โอ้ย
เออ
เออ
กลัว
ฟังคุณขวัญนัทอธิบายดีกว่า
เอาอย่างนี้ดิฉันบอกเลยดิฉันเชื่อว่าคุณผู้ชมดูคลิปจบปุ๊บพอดูเสร็จปุ๊บฉันเลือกทีมละแต่อย่าอย่าอย่าช้าก่อนจ้ะชาวเน็ตไม่เลือกอย่างคุณก็ได้นะคะเพราะอะไรเขาบอกเรื่องนี้คนที่ถ่ายคลิปเขาอธิบายโพสต์คลิปนั้นอธิบายอันนี้เพจเฮียขับรถเข้ามาโพสต์ไว้อธิบายว่าอะไรรู้ไหม
ครับ เหรอครับ ครับ ครับ
ผมขับรถจะไปทำงานจากพระนั่งเกล้าเตาปูนเจอสายตรวจที่ถนนตัดใหม่อตกสามผมขับรถเร็วผ่านสายตรวจไปเพราะผมรีบไปทำงานเนื่องจากที่บ้านผมมีคนเสียและจะรีบกลับมาทำพิธีกรรมทางศาสนา
อืม
พอถึงแยกติวานนท์ผมขับรถฝ่าไฟแดง
โอ้
วงเล็บผมทำแบบนี้ปกติอยู่แล้วเพราะรถมันติดมาก
โอ้ อ้าว
แล้วบอกว่าแต่กลับมีตำรวจขับรถปาดหน้าผมลงมาจับผมเฉยผมนี่รั่วเลย
<chuckles>
ติดแฮชแท็กว่ามันเรื่องปกติอยู่แล้วที่คนขับมอไซค์ฝ่าไฟแดง
เหรอ?
แฮชแท็กบอกตำรวจเขาพูดจากับประชาชนแบบนี้เหรออ้าวเป็นไงคะคุณได้ทีมไหม
อ้าว <chuckles> เออ
อ่า
ได้ทีมแล้ว ตอนนี้
อ่าคุณรู้ไหมชาวเน็ตเข้าข้างตำรวจแบบเต็มๆอันนี้ที่ฉันเอาคอมเมนต์ชาวเน็ตมาพูดนะคุณผู้ชม
ครับ
เขาบอกว่าประเด็นที่ตำรวจพูดไม่เพราะหลุดพูดคำว่าอืม
เฮีย
ออกมาอ่ะเขาถือว่าก็ไม่เหมาะสมแต่จะมาอ้างว่าฝ่าไฟแดงสองวิคุณทำผิดกฎจราจรนะ บางคอมเมนต์บอกคนที่บ้านตายเอามาเป็นข้ออ้างไม่ได้
ครับ
มีอีกคอมเมนต์บอกสิ่งที่หนุ่มบอกว่าการฝ่าไฟแดงเป็นเรื่องปกติบอกเลยว่านี่คือการทำผิดจนเคยตัว
อืม
คิดว่าเป็นเรื่องปกติไปแล้วบางคนค่ะก็มีคอมเมนต์ว่าสนับสนุนตำรวจบอกเอาให้หนักไปเลย
ครับ อืม